ครับสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับพวกเรา Honey Party นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำ Honey Reaction Episode ที่ 2 ก็จะไปอยู่กับเพลงไม่อาจของคุณ ClorenThia ครับผมซึ่งเพิ่งกำลังจะฉายเร็วๆนี้เลยก็ตอนนี้เรามา standby กันพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณเบรกคุณปิน
ครับ
ก็สำหรับเพลงไม่อาจนะครับก็เป็นเพลง original เพลงใหม่ของคุณ ClorenThia หลังจากที่แบบคุณ ClorenThia เขาก็มีเพลง original มาเยอะแล้วหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาเพลงปิดปากเพลงเจ้าจงนะครับเคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินครับ
เคยสิ
แล้วก็เพลงนี้ก็น่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สุดยอดแล้วก็ปังไม่แพ้กันของคุณ ClorenThia เลยเราตื่นเต้นมากจริงๆฟัง teaser มาหลายรอบมาก โอเคครับถ้างั้นจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผม
เย้
<laughs> เย้
<laughs> เย่พร้อมกันด้วย
น่ารักอ่ะอ่า
เฉยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฉยเลย
ผมกำลังจะสั่งข้าวเลยโอเคไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ไม่ไม่เย่
1 0
เงี้ย
โอ้ยัง
<laughs> ตื่นเต้น อ่า
Original Song FC นะครับ
ตื่นเต้นมากเลยเป็น original song
โอ
เฮ้ย
้
mix โดยพี่ฟ้าผ่า
Oh my god
เมื่อกี้
ไม่อ่าน
เราชอบเสียงเขา
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ my god
ภาพน่ารักจัง
สักนิด ดีไหม
อู้
คนเริ่มก็ดีแล้วอ่ะ
ใจ ให้ลอย
อุ้ยเขาลงทุนกับอันนี้มากเลย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
MV เออ
แสนไกล ไกลแสนไกล
ชอบเสียงเขาอะ
และไม่
เหมือนกันเราชอบเสียงเขามากอยู่แล้ว
หวน มา
ไม่นะ
ดีดีมากเลยอ่ะ
จะทำ
อุ้ยชอบภาพอ่ะ
อืมอืมภาพดี เพลงดีมากด้วย
แต่ใจ
ชอบเพลงคงฟังทุกวันอ่ะ
ของฉัน
เออ
อืม
เหนื่อยทุกวันเวลา
โอ้ย
โอ้
ที่ผ่านไปแล้วเท่าไร
โอ้โอ้นี่สวย
โอ้
ก็ทนและทน
คอนเซปต์ดี
เหมือนว่าชิน
ร้องไห้แล้ว
และชา
ดีครับ
ไม่เคยรู้สึกอะไร
โอ้ดีมาก
ได้แต่ถามตัวเองว่ามันจำเป็นจริงหรือที่ฉันต้องอยู่ตรงนี้ให้ใครจะมองว่ามันสวยงามแต่ฉันไม่อาจ
อ๋อ นี่พีฮุก
ให้พยายามแค่ไหน ไม่อยากทำให้ใจนั้นกลายเป็นร่างไม่อยากทนฝืนอยู่เรื่อยไปอย่างนี้ไม่อยากจดจำเรื่องราวดีๆหรือจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยมี
โอ้ ย
โอ
อยู่เลย
้
โอ้ยดีมากเลยจะร้องไห้แล้ว
ชอบเนื้อด้วยอ่ะ
และใจ อีกแล้วไม่อยากทำเป็นเหมือนไม่แตกสลายไม่
ชอบหมดเลยอ่ะ เราฟัง teaser หลายรอบมาก
ใช่
ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจ อยากหลบหลีกหนีไปแต่ไม่อาจทำได้เลย
แต่ไม่ ได้เลย
แม้
อืม โอ๊ย
จะซ่อนน้ำตา
หูเราหูเรา
ฟังใส่ลุงออกหู
สายรุ้งออกหู
เอ้ย
เออช่วยด้วย
ความรู้สึกมันล้นจนท่วมหัวใจฉันทำได้เพียง
จมกองใส่ลุงอยู่ในห้องตัวเอง
Oh my
โอ
แต่
god
้
ห้ามไว้เพราะแม้ตะโกนสักเท่าไรก็เหมือนไม่มีใครฟังอยู่ดีไม่ใช่ หรือไงเธอบอก
โอ
อืม
ไม่ใช่ทุกคน้จะได้เลือกหนทางตัวเองไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นอย่างใจคิดฝันไม่ใช่ทุกวันจะสามารถมีในสิ่งที่ไม่
โอ๊ยโอ๊ยสวย บิดเหรอ ถ้าบิดแปลว่ามีสองฮุก
ต้องการเพราะงั้นฉันเลยควรอยู่กับมันอดทนยอมรับก้าวข้ามผ่านมันไปฝืนอีกสักนิดก็คงไม่ตาย
โอ๊ยโอ๊ย
ฮ่า
อยู่กันแล้วเข้าใจแล้วฉันก็อยู่และทนกับมันอยู่แล้วนี่ไง
โอ๊ยตายแล้ว
พอสักที
ฟัง
ได้ไหม
เฮ้ย อืม
โอ๊ย
ไม่อาจยิ้มทั้งกายและใจอีกแล้ว
โอ๊ย
เหมือนไม่ตาย
โอ๊ยจะร้องไห้
ไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจอยากหลบหลีกหนีไปแต่ก็ทำไม่ได้ไม่อยากทำให้ใจนั้นกลายเป็นรัก
โอ้ยชอบมากไม่ไหวแล้ว
อยู่เรื่อยไปอย่างนี้
โอ้โฮ
ดี
แอมดี
จำเรื่องราวดีๆหรือ
ดี
ดีมาก
จริงๆตอนนี้ไม่เคยมีอยู่เลยไม่อยากยิ้มทั้งกายและใจอีกแล้ว
ดีมากจริง
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่อยากทำเป็นเหมือนไม่แตกสลายไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจ อยากหลบหลีกหนีไปแต่ไม่อาจทำได้เลย
อืม
ฟังเพลินๆ
โอ๊ยตายแล้ว
ฟังเสียงเขานี่แบบฟังเพลินๆได้ตลอดเลย
จริงครับ
จริง
อืม
เป็นเพลงฟังสบายฟังได้เรื่อยๆด้วยอะ
จริง
ฟังอีกฟังอีก
โอ้ตายแล้ว
โอ้ใจเย็นนะ
<laughs>
<laughs> ฟังอีกเดี๋ยวเรา reaction รอบสองกันแน่นอนทุกคนคิดว่าไงกันครับ
ดื้อมากเลย อืมพี่คิดว่า ไม่ผิดหวังกับเสียงเขาเลยชอบ
เก็บทรงไม่อยู่
จริงครับ
ใช่ ฟังแล้วแบบใส่ลูกออกหูฟริ้งฟริ้ง
เราชอบ จริง
อืม
ชอบชอบครับชอบชอบพูดได้แค่นี้ชอบชอบ
ชอบเหมือนกันชอบมากชอบ production ชอบทุกอย่าง
ชอบเหมือนกัน
เออเอออ่า
เลยอะ ชอบ
ไปที่
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อรอบสองกัน หนึ่งสองสาม
เย้
เนี่ยน่ารักตั้งแต่เริ่มเลยอะ
ใช่มันดูกรุงกิ้ง
จริง
เหมือน เพลงเป็นเปียโนหมดเลย ใช่ไหมนะดนตรี
อืม
ทำให้ง่ายด้วยอะ
มิอาจ
นุ่มนิ่มด้วย โอ้มีดาวด้วยน่ารัก
แอนิเมชันคือดือ
โอ๊ยน่ารัก
หลับตา สักนิด ดีไหม
เนี่ยดีมากเลยอะ
อืม
ปล่อยใจ
อันนี้น่ารักด้วยปล่อยใจ
ลงไป ให้ไก แสนไกล
เนี่ยเราเนื้อเพลงคือแบบปล่อยใจให้ลอยล่องไปให้ไกลแสนไกลแววใจมันลอย
หัวใจก็ขึ้นข้างบน
เออเออ
น่ารักน่ารักมาก
ใช่
แอนิเมชันคือน่ารัก
แสนไกล
อืม
ให้ไกลออกนอกจอแล้วน่ารัก
ไปไกลขนาดนั้นเลยนะ
กลับมา
อืม
แม้ จะทำเป็นเหมือนยังไหว
อืม
อืม
แต่ใจ ของฉัน มันเหนื่อยทุกวันเวลาที่ผ่านไปแล้วเท่าไรก็ทนและทำเป็นเหมือนว่าชินและชา
ก็ชอบ
เออตรงเมื่อกี้สวยมากเลยที่แบบมันวนๆอ่ะเห็นใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าแบบเนื้อเพลงอ่ะบอกว่าเหมือนว่า เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่า ถึงจะทำเหมือนว่ายังไหวใช่แต่ว่าจริงๆก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วก็ลาทุกๆวันเวลาที่ผ่านไปเลย
เป็นทุกวันเวลาแล้วก็แบบเป็นเหมือนวงโคจรที่แบบหมุนไปเรื่อย
ใช่เป็นเหมือนเออใช่เป็นเหมือนวงโคจรจริงๆครับ
ๆใช่ใช่
เหนื่อยทุกวันเวลาแล้วก็
ไปเรื่อยๆเลย
ใช่แล้วคือแบบมันเหมือนแบบว่ามันเหนื่อยแต่ว่ามันหนีไม่ได้อะมันก็เลยแบบต้องทนแทน
อยู่ในวงกลม
ใช่อยู่ในวงกลมสื่อหมดเลยอ่ะตัวนี้
วงกลม
ก็ทนและทำเป็นเหมือนว่า
วงกลม
ไม่เคยรู้สึกอะไร ได้แต่ถามตัวเองว่ามันจำเป็นจริงหรือที่ฉันต้องอยู่ตรงนี้ให้ใครจะมองว่ามันสวยงาม
เสียงเขาเนี่ยดีชอบ
เนี่ยฟ้ารู้สึกว่ามันแบบ เหมือนกับ ไอพอฟังรอบเมื่อกี้แล้วมันรู้สึกเหมือนว่าเขาแทนตัวเองเป็นดวงจันทร์ไม่ก็ดาวอะ
อืม
อืม
นึกออกไหมครับมันเหมือนกับว่าแต่ว่าเขาอะไม่ได้อยากเป็นเนื้อเมื่อกี้มันบอกว่า อันนี้คือฟ้าตีความนะไม่รู้ใช่แบบนี้ไหม คือเขาบอกว่า
ได้แต่ถามตัวเองว่ามันจำเป็นจริงหรือที่ฉันต้องอยู่ตรงนี้
เนี่ยมันจำเป็นจริงเหรอที่ฉันจะต้องอยู่ตรงนี้ให้ใครมองว่ามันสวยงามอะแต่ว่าฉันไม่ได้อยากอยู่อะ
อ๋อ
เหมือนอยู่ในที่ที่ไม่ได้อยากเป็นแต่ว่า ปฏิเสธตัวเองไม่ได้อะคือออกจากตรงนั้นไม่ได้ไม่อาจออกมาได้อะ
อ๋อโอ้ยตีความหมายดี
แล้ว แล้วมันแพลนถึงดวงจันทร์แล้วก็
อืมก็น่าจะเป็นดาวจริงแหละ
อืมจันทร์ดาวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบใครๆก็มองว่าสวยงามแบบเนี้ย ควรจะอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าก็ต้องโคจรวนๆอยู่
สวยงามแต่ฉันไม่อา
อืมแต่ฉันไม่อาจ
จ ให้พยายามแค่ไหน ไม่อยากทำให้ใจนั้นกลายเป็นรักไม่อยากทนฝืนอยู่เรื่อยไปอย่างนี้ไม่อยากจดจำเรื่องราวดีๆหรือจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยมี อยู่เลย
อืม ก็คือเขาบอกว่าแบบไม่อาจที่จะทำใจให้รักกับที่อยู่ตรงนี้ได้อะไม่อาจทำเป็นเหมือนว่าโอเคอะ แล้วก็ไม่อยากจะจำเรื่องราวที่เคยผ่านมาหรือเรื่องราวดีๆที่มีหรือว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีอยู่เลยคือ เพราะว่ามันสื่อความหมายได้หลายอย่างอย่างที่เขาบอกจริงๆก็คือ มันได้หลายมูดอะทั้งที่ครอบครัวที่มันไม่ มัน unhappy ทั้ง ความสัมพันธ์แบบแฟนแบบเพื่อนที่แบบมันไม่โอเคอะหรือว่าการเรียนในคณะที่ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยมันตีความได้กว้างมากเลย
อ่า อยู่
ใช่แบบว่าแบบ ใช่คือแบบคือต้องอยู่ตรงนี้แต่ว่าหนีไม่ได้อะคือไม่ได้อยากอยู่แต่ว่าหนีไม่ได้
ดีๆหรือจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอยู่ เลยไม่อยากยิ้มทั้งกายและใจอีกแล้วไม่อยากทำเป็นเหมือนไม่แตกสลายไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจ
อืม
อยากหลบหลีกหนีไปแต่อาจทำได้เลย
ก็บอกว่าก็อยากหนีไปแต่ว่าทำไม่ได้อะ
อ่า
คือเหมือนถูกบังคับให้อยู่ตรงเนี้ย เข้าใจ feel ที่จะสื่อมาแล้วเนื้อเพลงเรียบเรียงได้ดีมากเลยนะ
อืม เออ เออ
แม้ ซ่อนน้ำตาไว้ ข้างใน
อืม
ความรู้สึกมันล้นจนท่วมหัวใจฉันจำได้เพียงเก็บมันเอาไว้เพราะแม้ตะโกน
หวี ฟิน
อืม
สักเท่าไรก็เหมือนไม่มีใครฟังอยู่ดีไม่ใช่ หรือไงเธอบอก
เมื่อกี้ high note เยอะมากเลยอะ สูงสูงแบบสูงไปหมดเลยตั้งแต่แม้อะ
แล้วเป็น high note แบบเสียงของคุณ ClorenThia ด้วยนะ แบบ
ใช่ครับแบบเสียงหวานใสโคตรดีอะ
ชอบ นุ่ม ไฮเออ high note แบบนุ่มหวานละมุนโอ้ ชอบครับ
ความรู้สึก
<laughs>
ดีจริง
มันล้นจนท่วมหัวใจฉันทำได้เพียงเก็บมัน
เนี่ย
<laughs>
เอาไว้เพราะแม้ตะโกนสักเท่าไรก็เหมือนไม่มีใครฟังอยู่ดีไม่ใช่หรือ
ร้องไห้คือตามเพลงเลย
ไงเธอ บอกไม่ใช่ทุกคนจะเลือกคนจากตัวเองไม่ใช่
อ๋ออันนี้เข้าบิด
เออ
ทุกอย่างจะเป็นอย่างใจคิดฝันไม่ใช่ทุกวันจะสามารถมีสิ่งที่ไม่ ต้องการเพราะงั้นฉันเลยควรอยู่กับมันอดทนยอมรับ
อืมชอบ
ก้าวข้ามผ่านมันไปฝืนอีกสักนิดก็คงไม่ตายได้อยู่แล้ว
อืม
เข้าใจแล้วฉันก็อยู่และทน กับมัน
โอ้เนื้อตรงนี้โคตรจี้เลยพี่เบก ปุนปิน
ก็คือยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมก็คือ
คือ
ก็แบบได้ยินแล้ว
ยังต้องอยู่อยู่ดี
ใช่
เข้าใจแล้ว
เหมือนแบบคนรอบตัว พร่ำบอกว่ามันไม่ใช่ใช่ทำแบบนี้คือเธอเป็นในแบบที่เธอเป็นไม่ได้ทุกวันไม่มีทางที่แบบจะ มีความสุขได้ทุกวันหรอกยังไงก็ต้องเจอกับทางที่แบบไม่ใช่ตัวเองแบบเนี้ย เขาก็แบบรับฟังรับฟังมาสุดท้ายมันระเบิดแบบเออก็ได้ยินแล้วไงเข้าใจแล้วไงก็เป็นอยู่แบบเนี้ย คือฉันก็เป็นอยู่แบบนั้นอยู่แล้วอะไม่ต้องบอกก็ได้มัน feel เนี้ย แบบโอ้เจ็บแทนแล้วท่อน bridge คือเขาแบบเหมือนจบ hook แรกแล้วก็มา verse สองเพอ verse สองแล้วตัดเข้า bridge เลยมันเหมือนเพลง ญี่ปุ่นหลายๆเพลงนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปฟังตรง bridge อีกรอบโคตรดีเลยฟ้าชอบเนื้อเพลงตรง bridge นะแบบมันเหมือน
ชอบเหมือนกัน
อารมณ์มันตีเข้ามาเรื่อยๆแล้วอะมันถึงจุด peak แล้วอะ
ได้ยินแล้วเข้าใจแล้วนี่เราชอบตรงนี้ด้วย
ได้ยินแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็นี่ด้วยเนี่ยไม่มีใครฟังอยู่ดีอะ
อืม
เธอบอกไม่ใช่ทุกคนจะได้
เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เลือกหนทางตัวเอง
ตัวเองไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นอย่างใจคิดฝันไม่ใช่ทุกวันจะสามารถหนีในสิ่งที่ไม่
อืม
ต้องการ
เนี่ยก็เหมือนว่าแบบเขาแทนคนที่เราตีความหมายไปอ่ะคือจะเป็นใครก็ได้เป็นพ่อแม่เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นคนรอบตัวที่แบบบอกว่าไม่ใช่ทุกวันจะสามารถหนีสิ่งที่ต้องการได้ไม่ใช่ทุกวันจะเป็นดั่งที่ใจคิดฝันนะเพราะงั้นก็ให้ทนกับมันคือคนบอกเขาแบบเนี้ย บอกฉันมาแบบนี้ตลอดอ่ะ อืม
ดีครับ <chuckles>
เพราะงั้นฉันเลยควรอยู่กับมันอดทนยอมรับก้าวข้ามมันไปฝืนอีกสักนิดก็คงไม่ตายได้กันแล้วเข้าใจแล้วฉันก็อยู่และทนกับ
ดีมาก ดีอ่ะ โอ้ย
มันอยู่แล้วนี่ไง
โอ้ยตายแล้ว
พอสักที
ตุย
ได้ไหม
เมื่อกี้แบบ <laughs> high note ด้วยเหมือนว่าแบบช่วยพอสักทีได้ไหมก็คือเหมือนเข้าใจแล้วได้ยินแล้วแต่ว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องย้ำเราได้ไหมมัน feel เนี้ย
อ่าอืมอืมอืม
ชอบมากเลย
ไม่อาจ ยิ้มทั้งกายและใจ อีกแล้วไม่อยากทำให้มือในแตกสลายไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจอยากหลบหลีกหนีไปแต่ทำไม่ได้
เมื่อกี้ดวงจันทร์ตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเสี้ยวด้วย
โอ้ไม่สังเกตขอใหม่
เนาะ
ตี แล้วเปลี่ยนสีด้วยอ่ะ หมายถึงว่าฮุกแรกมันยังเป็นวงกลมๆเนี่ยใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็เป็นสีเหลืองพอมา part นี้มันเป็นสีแบบสวยมากเลย
ไม่อาจยิ้มทั้งกายและใจอีกแล้วไม่อยากทำให้มื ไม่แตกสลายไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจ อยากหลบหลีกหนีไปแต่ก็ทำไม่ได้ไม่อยากทำให้ใจนั้นกลายเป็นรักไม่อยากทน
อืม
โอ้
เรื่อยไปอย่างนี้ไม่อยากจดจำเรื่องราวดีๆ
เอาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ ให้กลายเป็นรักแล้วก็ขึ้นไปอ่ะ
จริงครับ
หลบหลีกหนีไปแต่ทำไม่ได้ไม่อยากทำให้ใจนั้นกลายเป็นรัก
เนี่ยโอ๊ย
ทนฝืน เรื่อยไปอย่างนี้ไม่อยากจดจำเรื่องราวดีๆเรื่องจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอยู่เลยไม่อยากยิ้มทั้งกายและใจอีกแล้วไม่อยากทำเป็นเหมือนไม่แตกสลายไม่ทรมานไม่เหนื่อยหัวใจอยากหลบหลีกหนีไปแต่ไม่ อยากจำได้ เลย
โอ๊ยดีอ่ะ
ดือ
แสงไฟ
ที่
ด้วย
ที่ไม่พูดอะไรเลยนี่ก็คือดือ
หลีด้วย
<laughs> กำลังหู
ใช่ มัวแต่อึ้งซึมซับเพลงอยู่ใช่
เออกำลังซึมซับอยู่ชอบ
จริงครับ อืม
ชอบถ้าแต่ปิดปากแล้ว
มันไม่อยากพูดอ่ะมันอยากฟังอ่ะ
ใช่
ชอบครับชอบ
ครับเป็นไงบ้างครับภาพรวมมาทีละคนกันดีกว่า
โอเคเริ่มจาก MV ก่อนเลยก็คือเหมือนที่บอกเลยว่าแบบอู้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยที่เขาทำ MV แบบปังมากเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดปิดปากเขาไม่ได้ทำอลังขนาดนี้เนาะเหมือนจะเป็นภาพแล้วก็
อันนี้
ครับ
เลื่อนสไลด์ตัวหนังสือเอาก็
อืม
เข้าใจแล้วว่าแบบมันพัฒนาขึ้นก็อู้ชอบชอบชอบขอให้
อืม
ครั้งหน้าออกงานคุณภาพแบบนี้มาอีกแล้วก็
ใช่
โอ้
อะไรอีกเรื่องเสียงก็โอ้โหเหมือนที่หวีดไปเลย <laughs> หมดคำจะหวีด หวีดไปหมดแล้วชอบ
ใช่วีดไปหมดแล้ว
<laughs> แล้วก็เรื่องเนื้อเพลงก็เหมือนที่บอกเลยตีความได้หลายอย่างเนอะ อยู่ที่ว่าจะตีความเป็นแบบไหน
ครับ
ชอบชอบหมดเลยเขาสื่ออารมณ์ผ่านเสียงของเขามาดีฟังแล้วแบบเพลินๆหลับตาฟังแล้วแบบ
อืม
จริงจริงจริง
ชอบครับ
ใส่ลุงออกหูอีกแล้ว
นิ่งๆเงียบๆ ฟิน
จริง
เงียบๆนี่คือฟิน
แล้วคุณบุญปินล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
เราชอบเสียงคุณเขาอยู่แล้วด้วยแบบเราก็ฟังมาตั้งแต่เพลง original เขาแบบดีๆอย่างนั้นเลยแล้วเพลงนี้ก็แบบเรายัดเข้า list เพลงโปรดเพิ่มอีกเพลงหนึ่งแล้วดีมาก
ใช่
เสียงดีเนื้อดีแบบภาพดีดีหมดเลย
อืม
ดีมาก
ใช่
<laughs> ดีมากดีมากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกัน
อืม ดี ดีดีคือดีมาก <chuckles> เข้าใจ คือเราก็ค่อนข้างชอบไม่ใช่ค่อนข้างชอบชอบมาก <chuckles> ชอบมาก มากมากตั้งแต่ได้ฟัง teaser แล้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ยแนวดนตรี เมโลดี้อ่ะมันเราชอบแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ พอมาฟังเพลงเต็มแล้วแบบเอาจริงๆว้าวว้าวแล้วก็ไม่ใช่ไม่แค่ไม่ผิดหวังอ่ะแต่ ถูกหวัง ใช้ถูกหวังได้ไหม มันชอบมันเกินที่คิดไว้อะ ทุกอย่างมันสวยมันสวยหมดแล้วก็มันลื่นส่วนตัวเพลงอะยิ่งท่อน bridge อะมันจี้ใจมากๆเลยอะทุกๆท่อนอะใช่ แล้วก็อย่างที่ว่าภาพดีอย่างที่พี่เบกบอก เสียงดีอย่างที่ปินบอกใช่ <chuckles> ทุกอย่างดีไปหมด เรียบเรียงเนื้อเพลงดีทุกอย่างดีคือเก่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าจะ mix โดยคุณฟ้าผ่าเหมือนกันก็อันนี้ก็ไว้ใจเรื่อง skill mix อยู่แล้ว <chuckles> ส่วนของ ฮาโม ad-lib หรือว่าคอรัสต่างๆอ่ะก็ค่อนข้างออกมา ลื่นหูแล้วก็ว้าวทำเราว้าวช่วงในท้ายอ่ะได้เยอะเลย สรุปว่าชอบเพลงเนี้ยชอบมากๆเลยครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นเพลงหนึ่งที่ฟังบ่อยมากๆด้วยเหมือนกัน
ปังมากครับ
โอ้ จริงครับ
เออเพลง
แล้วก็
เพลงออลีเขาจะดีทุกเพลงเลยไม่ได้นะโอ้ <laughs> แบบ
ใช่เพลงออริคุณ ClorenThia ดีมาตลอด
ฟังมาตั้งแต่แบบเพลงนุ่มๆจนมาถึงเพลงนี้ก็แบบโอ๊ย สุดยอดไปเลย
เพลงนี้จะต้อง mass แล้ว อืม
Mass แน่นอน
ไม่แมสไม่ได้มันแมสอยู่แล้วแหละเพราะขนาดนี้
ปิดปากก็ mass <laughs> ชอบ
ใช่เออ mass อยู่แล้ว
ใช่ จริง
อย่าพูดถึงเรื่อง mass เลยต้องถามแบบ
ปากดีมาก
ปัง
เพราะว่ายังไงก็ mass อยู่แล้วไม่
อืม
ใช
ต้องลุ้น
จ่ริง
จริงๆคุณ ClorenThia สุดยอดมากเลยครับ
อืม
ชอบครับชอบ <laughs>
อืม
ทั้งคลิปก็มีแต่แบบชอบครับชอบดีมากดีดีดีมากค่ะ
<chuckles>
แทนใจแทนใจ
ใช่
คือเงียบบ่อยๆนี่คือแบบอยากฟัง
มัน
ใช่ใช่ใช่
คืออยากตั้งใจฟังอะอยากจะฟังเสียงชัดๆเพราะว่ามันดีมากก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไร
มันอัดอั้นเต็มแข่งเต็มใจ
อืม
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงไป stream ปั่นกัน <chuckles>
<laughs>
ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เรา reaction ของคลิปไหนสามารถบอกได้เลยนะครับ สำหรับการติดตามผลงานของ ClorenThia ก็ขึ้นตามนี้เลย ดีมากๆไปติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยฝากผลงานของ นักร้อง ทุกคนไว้ด้วยนะครับบุยบุย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันนะครับ
อุ้ย
เย้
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 เย้เย้เย้
<laughs>